สวัสดีตอนเช้าค่ะท่านผู้ชม ขอต้อนรับสู่แนวโน้มตลาดประจำวันพุธ คุณอมรรัตน์จากห้องซื้อขายจะมาบอกเราเพิ่มเติมเกี่ยวกับพัฒนาการล่าสุด อมรรัตน์
ดอลลาร์รับผลกระทบ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เล็กน้อย เทียบกับเยนในรอบการซื้อขายล่าสุด สัญญาณซื้อขายของ อาร์ โอ ซี สอดคล้องกับการวิเคราะห์ทางเทคนิคโดยรวม ดอลลาร์ลดลงเล็กน้อย ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เทียบกับวอนในรอบการซื้อขายล่าสุด indicator ในการเทรดหรือ เอส ที โอ กำลังส่งสัญญาณซื้อ Gold ลดลงเล็กน้อย ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เทียบกับดอลลาร์ในรอบการซื้อขายล่าสุด เอ็ม เอ ซี ดี บ่งชี้โอกาสที่ขาย หุ้นของบริษัทไบดูลดฮวบ สามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ในรอบการซื้อขายล่าสุด อาร์ โอ ซี ให้สัญญาณขายซึ่งตรงกับการวิเคราะห์ทางเทคนิคโดยรวมของเรา จำนวนการเดินทางในช่วงวันหยุดเทศกาลเชงเม้ง สาม วันของจีนลดลงเกือบ สองในสาม จากปีที่แล้ว ท่ามกลางการต่อสู้กับการระบาดของโควิด สิบเก้า ทั่วประเทศจีน ค่าเงินบาทและเปโซของฟิลิปปินส์แข็งค่าขึ้นเนื่องจากตัวเลขเงินเฟ้อในประเทศต่างๆที่พุ่งสูงขึ้น ผลักดันให้นักลงทุนมุ่งสู่สินทรัพย์ที่ปลอดภัย ท่ามกลางความหวังในการผ่อนคลายนโยบายการเงิน แม้ว่าธนาคารกลางในท้องถิ่นจะย้ำจุดยืนที่ไม่พึงปรารถนาก็ตาม ตลาดหุ้นเอเชียร่วงลงเนื่องจากนักลงทุนต้องเผชิญกับความเป็นไปได้ที่ธนาคารกลางสหรัฐจะปรับเงินให้เข้มงวดขึ้นเพื่อต่อสู้กับภาวะเงินเฟ้อ ในขณะเดียวกันก็ให้ความสำคัญกับการคว่ำบาตรครั้งใหม่ต่อรัสเซียเกี่ยวกับการรุกรานยูเครนตัวเลขผู้ที่ลงทะเบียนรับสวัสดิการจากการว่างงานรายสัปดาห์ของสหรัฐอเมริกาจะถูกเผยแพร่ในเวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที ตัวเลขผู้ขอสวัสดิการการว่างงานของสหรัฐอเมริกาจะถูกเผยแพร่ในเวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที ตัวเลขดุลการค้าของญี่ปุ่นจะถูกเผยแพร่ในเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาห้าสิบนาที ดัชนีภองวัฏจักรธุรกิจของญี่ปุ่นจะถูกเผยแพร่ในเวลา ห้านาฬิกา ดัชนีชี้นำเศรษฐกิจของญี่ปุ่นจะถูกเผยแพร่ในเวลา ห้านาฬิกาดุลบัญชีเดินสะพัดจะถูกเผยแพร่ในเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาห้าสิบนาที
เราหวังว่าท่านผู้ชมจะเพลิดเพลินไปกับแนวโน้มตลาดในวันพุธ ในนามของพวกเราทุกคนที่นี่ ขออวยพรให้ท่านผู้ชม มีวันซื้อขายที่มีกำไร อย่าลืมเข้าสู่ระบบในวันพรุ่งนี้ เพื่อรับข่าวสารและเหตุการณ์ล่าสุดจากตลาดการเงิน